สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวนะคะ หรือว่า พลังงานในคลิปตรงกับพลังงานตัวตนของคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ แล้วใครที่รู้สึกว่าพลังงานไม่ตรงเนาะก็อยากให้รับชมเพื่อความบันเทิงได้ ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันนะคะ เราเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมกันก่อน ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะ The Moon นะคะ แปดเหรียญ The Devil ห้าดาบ King of Pentacles แล้วช่วงเวลานี้น่าจะเป็นลักษณะของพลังงานการที่คุณอยู่ในจุดของการอยากได้รับการแสดงออก ในเรื่องของความจริงใจนะ ถ้าใครที่ใช้ความจริงใจนะคะเข้ามาหาชาวธาตุลมในช่วงเวลานี้เนี่ยมนว่าค่อนข้างจะ success ค่อนข้างที่จะสำเร็จได้นะคะ ช่วงนี้เป็นเหมือนสภาวะการของการที่เราอาจจะมีความคิดเยอะ ความคิดมาก ความกังวลใจกับอะไรหลายๆเรื่องนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยทำให้เรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกสบายผ่อนคลายมากขึ้นก็คือเรื่องของความรู้สึกในจิตใจนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณมีสถานการณ์อะไรเข้ามามนว่าคุณมีความลังเลในความรู้สึก อ่า เป็นเวของความลังเล แล้วก็มีความ confuse สับสนนิดนึงนะคะ พลังงานที่เป็น The Devil มนว่ามันอยู่ในทิศทางของแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็ มีสิ่งเร้าจากภายนอกที่อาจจะเข้ามากระทบใจความรู้สึกคุณ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรายังอยู่ใน step ของแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างอ่าที่ที่จะก่อเกิดขึ้นต่อจากนี้เนาะ ลักษณะห้าดาบนะคะ เป็นพลังงานของ คนที่น่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างในชีวิตนะ เพราะว่าช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงที่ตัวคุณพยายามที่จะ ฟันฝ่าหรือพยายามที่จะ ต่อสู้นะคะกับ แนวทางกับเส้นทางต่างๆ เพื่อให้เราสามารถที่จะ ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ที่มันค่อนข้างยากลำบากหรือมีอุปสรรค อะไรบางอย่างไปได้เนาะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณให้เวลา กับตัวเองในการโฟกัสนะคะกับบางสิ่งบางอย่าง ลง detail นะคะ มันมีการใส่ใจรายละเอียดอะไร บางอย่างในชีวิตที่มากขึ้น บางคนโฟกัสเรื่องของการเรียน โฟกัสเรื่องของเป้าหมายต่างๆที่จะทำ ใน step ต่อจากนี้เนาะ ฉะนั้นมันมันมีอะไรให้คิดมีอะไรให้ทำก็ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ step ช่วงเวลานี้เป็นเหมือนกับช่วงเวลาที่ คุณ โฟกัสกับสิ่งที่ มัน happy กับชีวิตอะเออ บางคนเหมือนมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณต้องหันไปโฟกัสเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะ plan ในเรื่องของการศึกษาการเรียนต่อ บางสิ่งบางอย่างด้วยก็ได้นะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่า step ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ แนวโน้มแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนจ้า Six of Pentacles นะคะ ห้าเหรียญ หกถ้วย Queen of Cups แปดดาบ แล้วก็ The Fool นะ ช่วงเวลาต่อจากนี้มนคิดว่าอยากให้คุณเลือกในทางเดินที่คุณแบบมีอิสระในการใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าเรารู้สึกว่า happy จริงๆ กับพลังงานที่มันก่อเกิดขึ้น ต้องบอกแบบนี้คือตัวคุณน่าจะมี พลังงานหลาย ๆ อย่างที่เข้ามา อ่ะบางคนมีพลังงานของสิ่งเดิม ๆ สิ่งเก่า ๆ คนเดิมคนเก่าที่อาจจะวนกลับเข้ามามี memory มีความทรงจำกันในช่วงเวลานี้ หรือทำให้เราได้หวนนึกถึงช่วงเวลานั้นนะคะ มันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ถ้าอยากมาบอกเหมือนจะมีการ sharing หรือคุณอาจมองหาพลังงานที่แบบการให้การรับมันเท่าเทียมกัน มันมี way ของการได้ sharing มุมมองออกไป แล้วก็อย่างพลังงานแปดดาบมันเป็นเรื่องของเงื่อนไข เป็นเรื่องของข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นมันว่าคุณเองก็ยังอยู่ในโหมดของการมีกำแพงทางความรู้สึกเนาะ แล้วก็พร้อมที่แบบ โอเค พยายามจะ clearing พลังงานเพื่อให้รู้สึกว่าตัวตนมีความเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆพลังงาน The Fool ขึ้นมาเราก็มองว่าเออมันเป็นในแง่มุมของการที่ทำอะไรได้ตัดสินใจใน way ของตัวเอง freedom มากยิ่งขึ้นเนาะ ฉะนั้นมนว่าคิดว่ามีโอกาสของคนที่จะเข้ามาเป็นพลังงาน การเป็นผู้ให้หรือการที่จะมาแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกนะคะ คุณจะเปิดใจเปิดโอกาสได้ คุณก็ลองดู criteria ดูเกณฑ์ดูเงื่อนไขในใจเนาะ แต่ไม่อยากให้คุณอยู่ในโซนพลังงานของความขาดแคลนนะคะ หรือรู้สึกว่ามันยังไม่เติมไม่เต็ม คือแค่เราให้ความรักหรือว่าทุ่มเทให้กับตัวเองอย่างมากพอ มันก็รู้สึกว่าคุณก็สามารถจะใช้ชีวิตได้แบบแฮปปี้แล้วก็มีความสุขได้นะคะ ไม่เหมือนกับว่าเราก็ไม่ต้องรอคอยให้ใครมาเติมเต็มชีวิตเราขนาดนั้นนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะ มีคนจะเข้ามาแน่นอนแหละเนาะ คนเก่าคนใหม่ได้ แล้วก็อยากให้คำนึงถึงพลังงานความสุขนะคะของตัวเองเนาะ เข้าอกเข้าใจตัวเอง เห็นอกเห็นใจคนอื่นคนรอบข้างด้วย แล้วก็มันเป็นลักษณะการใช้เหตุและผล ถ้าสถานการณ์ไหนที่มัน toxic มันไม่โอเคนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกเดินออกมาจากสถานการณ์นั้นๆได้นะคะ ประมาณนี้เลยจ้า ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ